คำนี้ขอมอบให้เพื่อนๆทางบ้านทุกคนนะคะ
เดี๋ยวใส่เอง ต้องใส่โหระพาด้วยนะ ผักบุ้งด้วยนะ แล้วก็ถั่วงอกนะ อร่อย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CKS Triplets
คลิปนี้ เราจะมาทำอะไรกันคะ
นี่เราจะมา กินอะไรเอ่ย กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบกินก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตก
พิเศษ
ลูกชิ้น ไปกินกันเลย
มีความลับจะบอกว่าจริงๆอ่ะ เราอ่ะถ่ายแล้วหนึ่งครั้งนะทุกคน อันนี้มาถ่ายแก้ เพราะไฟแตกหมดเลยค่ะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายพอดีแบตกล้องหมด อันนี้ก็คือมากินอีกรอบ แล้วก็กินดีนะคะ เพราะว่าเราชอบกิน
คำนี้ขอมอบให้เพื่อนๆทางบ้านทุกคนนะคะ
เดี๋ยวใส่เอง คนที่แบบหิวหิวอ่ะ มาม่ารอเลย ตอนดึกๆอะนะ ใครทนไม่ไหวก็มาม่านะ นี่ก็แบบไม่ได้กินข้าวทั้งวันแล้วก็คาบนี้คาบแรกทุกคน เนี่ยปกติชอบกินเส้นใหญ่ปะ ไม่เลยเนาะแต่ลำเนาะแล้วแต่คนอ่ะ อร่อยก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้คืออร่อย คือแบบเขาปรุงมาให้ก่อนแล้วเว้ย จริงๆเป็นคนกินเผ็ดไง ก็คือมันก็เผ็ดมานิดนึงแล้วอ่ะ แล้วก็ใส่พริกเพิ่มอีกน้ำปลาเพิ่มอีกก็แบบ ดูดิ ไปเห็น เขาลงคลิปใน Facebook ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคือแบบ
เต็มหน้าฟีด
ยั่วมากทุกคนยั่วๆฉันอยากกินมาก ก็คือแบบได้เยอะมาก เนาะใช่ ต้องใส่โหระพาด้วยนะ ผักบุ้งด้วยนะ แล้วก็ถั่วงอกนะ อร่อย มีแป้งๆทุกคน เราจะชอบกิน เส้นให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยกิน ลูกชิ้นทีหลัง
ลูกชิ้นของฉัน ของรักของหวง
ของรักของหวงต้องไว้ทีหลังอะเนาะ
แล้วกินยังไงไม่ให้เลอะเวลาใส่เสื้อขาว
เอาหน้า ทุกคนดูวิธีซดน้ำที่ถูกต้องนะ คนญี่ปุ่นบอกว่าอร่อย
เก่ง
ยิ่งดังยิ่งอร่อยใช่ไหม ยิ่งดังยิ่งอร่อยไง
ไม่อร่อยเหรอ
มันจะแก้ ก็จะ ยัง
จะแบบกัดลูกชิ้นอะแล้วมันแบบเหลือแบบกึ่งกลางอะ แล้วมันก็หลำเข้าคอไปแล้วอะ
ภาษาไทยคำว่าหลัน
แล้วมันก็คือลงคอไปแล้วทุกคน
อันเท่านี้
กินได้ไหม
ดีมันไม่ไป ขวางทางเดิน
อาหาร อันมีเพื่อน
อันอีนะ
แต่เราอย่างนี้ต้อง
อันกับเมืองนะ
มีเพื่อนไม่กินลูกชิ้น มีชัยไปกว่าครึ่ง
เพราะว่ามันเทลูกชิ้นมาให้เราหมด
ถ้าเพื่อนไม่กินลูกชิ้นแล้วไปตักเจ้าของร้านแล้วไม่เอาลูกชิ้นนี่มีโกรธ
โกรธเพื่อน
ไม่หมดกินแล้วมันเอาไม่ได้ กินลูกชิ้นก็คือใกล้จะจบแล้วนะทุกคน
ก็คือจะอิ่มอ่ะ
ใกล้จะจบคลิปแล้วนะทุกคน
เพราะว่าเก็บลูกชิ้นไว้กินตอนท้ายเลย
กระต๊อบก็เตี๋ยวกันทั้งเลยค่ะ เคยมีวีรกรรมอย่างเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวปะ
ก๋วยเตี๋ยวต้องมีวีรกรรมด้วยเหรอทุกคน
เวลาเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวอะ แม่ก็จะแบบเอาเส้นใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นเด็ก
เคยไปร้านก๋วยเตี๋ยว
ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่นะชอบเอาเส้นใหญ่ ให้เด็กนะ เด็กไม่ใช่ชอบนะ
คนใหญ่ก็แบบมันหนุ่มทุนอะ เลยไม่ชอบกินเส้นใหญ่ เพราะเส้นไม่ใหญ่
เป็นคนเส้นเล็ก
เกี่ยวอย่างวะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้
เอ้ยเดนแบบ
ถ้าใครชอบ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเรา3คนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ดูวนไปนะคะทุกคนดูวนไป
บ๊ายบายครับ จึ๊ง